สวัสดีค่ะ วันนี้มารีวิววิกผมซอยสั้นนะคะ ชื่อรุ่นนะคะ รุ่นรหัส 5106 นะคะ เดี๋ยวใส่ให้ดูเลย รุ่นนี้คือขายดีมากๆเลยนะคะ สีนี้คือสีน้ำตาลทองนะคะ สีน้ำตาลทองนะคะ รุ่นนี้ ก็คือทรงนี้นะคะ เขาจะออกแบบมาให้ลูกค้า สามารถปัดซ้ายขวาได้นะคะ เซตทรง นี่นะคะ เห็นไหม อันนี้แม่ค้าปัด ด้านขวานะคะ เราสามารถใช้มือเสยได้เลยนะคะ เขาก็จะล็อกทรงอัตโนมัติเลย นี่ อันนี้สีน้ำตาลทองนะคะ ออกแบบทรงสวยมากคุณลูกค้านะคะ ถามว่าร้อนไหมหนาไหมทรงนี้ไม่ร้อนเลย แล้วก็ไม่ได้หนามากหรือไม่ได้บางมากจนเกินไปนะคะ สวยมากเลย ราคา 390 บาทนะคะ จัดส่งให้ฟรีค่ะ แถมเน็ตเก็บผมนะคะ นี่ค่ะ สามารถปัดได้เลย สนใจนะคะ กดสั่งในตะกร้าได้เลยจ้า ทำความสะอาดได้นะคะ เราใส่ 4-5 ครั้งนะคะ ทำความสะอาดแชมพูตามด้วยครีมนวดผมทุกครั้งนะคะ ใช้หวีแปรงซี่แหลมค่อยๆหวีเขา ผมซอยสั้นสามารถดูแลง่ายมากๆเลยนะคะ สนใจกดสั่งได้เลยนะคะ สวยมาก ขอบคุณค่ะ